สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาซ่อมเครื่องซักผ้า Toshiba นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องรุ่น เอ ดับเบิลยู บี หนึ่งพัน จี ที นะครับ อาการเครื่องคือน้ำล้นนะครับ สั่งซักผ้าแล้ว น้ำไม่ตัด นี่นะครับ สาเหตุก็มาจากนะครับ มีแมลงไปอุดตันอยู่ในท่อ pressure นะครับ นี่คือตัว pressure จะแล้วก็จะมีสายลงมาด้านล่างนี้นะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ทำการถอดสายออกมา แล้วก็ดูด้านในรูเนี่ยครับ มันมีแมลงเข้าไปติดอยู่ ผมก็เลยได้ทำการเอาแมลงออก หรือถ้าใครเอาแมลงออกแล้ว อยากรู้ว่ามันปกติไหม ให้ทำการใส่น้ำลงไปครับ ถ้าเกิดน้ำล้นออกมา ก็แสดงว่าปกตินะครับ หรือถ้าใครน้ำไหลออกมาแล้ว เครื่องยังไม่ทำงาน ก็ให้เช็คสายดูว่าสายรั่วไหมนะครับ หรือถ้าเช็คแล้วยังไม่ทำงาน ตัว pressure ตัวนี้ก็อาจจะเสียได้นะครับ เครื่องนี้ขึ้นโค้ด อี หนึ่ง นะครับ ที่ผมเห็นโค้ดหน้าเครื่องขึ้นว่า อี หนึ่ง ก็ได้ทำการเช็ค ตัวนี้ดูนะครับ เทสใส่น้ำน้ำออกปกติเสียบสาย แล้วก็สั่งโปรแกรมซักผ้า ตอนนี้ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องล็อกไว้ เครื่องซักผ้า Toshiba เครื่องนี้ก่อนหน้านี้ก็เสียนะครับเป็นมอเตอร์เปิดปิดน้ำเสียนะครับ ตัวนี้ ผมก็ได้ทำซ่อมไปก่อนหน้านี้แล้วครับ ก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้ในช่องนะครับ หวังว่าคลิปการซ่อมเครื่องซักผ้าครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ